กินไปกี่อันแล้ว
สาม อีกสองเอาไหม
สาม
ให้หมดไปเลยนะ
เฮ้ยหนูเกรงใจ
เอาเถอะนะ
พี่ฝ้าย
เอาเถอะนะ
เฮ้ยหนูเกรงใจจริงหนูพูดจริง
เอาเถอะ
หนูพูดจริง เฮ้ยเอาจริงอะแกะชิ้นแล้วด้วย
เออ
โอ้โห อ่ะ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  อ่ะไม่ง่ายไม่ง่าย
โอเค ผมไปแล้ว
โอเคโอเค bye bye น้องดู
เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์แฟนคลับผมก่อน
ไหม
กินไปกี่อันแล้ว
สาม
สาม
อีกสองเอาไหม ให้หมดไปเลยนะ
เฮ้ยหนูเกรงใจ
เอาเถอะนะ
พี่ฝ้าย
เอาเถอะนะ
เฮ้ยหนูเกรงใจจริงหนูพูดจริง
เอาเถอะ
หนูพูดจริง เฮ้ยเอาจริงอะแกะชิ้นแล้วด้วย
เออ
โอ้โห อ่ะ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  อ่ะไม่ง่ายไม่ง่าย
โอเค ผมไปแล้ว
โอเคโอเค bye bye น้องดู
เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์แฟนคลับผมก่อน
ไหม